สวัสดีครับสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ อีกหนึ่งวันนะครับวันพุธอีกแล้วนะครับน้องๆทหารใหม่ก็ได้ทำการ เล่นโทรศัพท์นะครับ วันนี้นะครับนี่ พอให้หายคิดถึงบ้างนะครับ พอให้หายคิดถึงบ้างนะครับ ก็บรรยากาศก็ชิวๆนะครับ มีฝนเทียมด้วย มีฝนเทียมด้วย นี่ครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ทุกคนเป็นแบบ ความสุขมากนะครับ เล่นโทรศัพท์ไปด้วยกินขนมไปด้วยนะครับ ตอนนี้ <laughs> โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ กินขนมไปด้วยนะครับ กินเอ้ยไม่ใช่ขัดรองเท้าไปด้วยขัดรองเท้าไปด้วย อืม ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ความคิดถึงนะครับ ความคิดถึงกำลังเดินทาง ใกล้จะได้ กลับบ้านแล้วนะครับ ปีใหม่ครับ ปีใหม่วันไหนเนาะปีใหม่มาหรือยัง <laughs> นี่ โอ้โหน้องเคนน้องเคนบอก เคนบอกว่าแม่บอกว่าไม่โทรหาแม่เลย ตอนนี้เอาแล้ว แม่บอกว่าไม่โทรหาแม่เลย
แม่บอกว่าแม่ไปงาน
อ๋อ ขึ้นกองร้อยแล้วใช่ไหมครับยังครับยังครับ ตอนนี้ <laughs> ทำการ โหยกลุ่มนี้สุดยอดเลย นะครับ ในการ โ<laughs> ทรศัพท์ นี่ครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ ขัดรองเท้าไปด้วยนะครับ นี่ครับ ได้คุยถึงจะเวลาสั้นๆนะครับ นิดนิดเดียวนะครับ ห้านาทีสิบนาทีก็ มีขวัญและกำลังใจในการฝึกในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ คิดถึงพี่โอเว่น เอ้า <laughs> สวัสดีครับ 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 นี่ครับบรรยากาศในการ อบอุ่นนะครับ อบอุ่นวันนี้ โหอันนี้ อันนี้ก็นั่งนั่งชิวอย่างชิวเลยตอนนี้ เฮ้ย ไม่มีอะไร เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี หน่อย
ไม่มีครับ
อ๋อ ไม่มีเหรอ โอ้ นี่ไหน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 
มีแต่แฟนครับ
อืม
ปีก้า ลูกหนุ่มหล่อเมืองชนอ่ะ
แต่ละคนแต่ละคน หัวหน้าหัวหน้าเราหัวหน้าเรา บรรยากาศนะครับ มีใครขัดรองเท้าหาคนขัดรองเท้าอยู่ตอนนี้ รองเท้าไม่เงาไม่เป็นไรนะครับขอให้ได้เล่นโทรศัพท์นะครับ ค่อยไปวัดดวงเอานะครับว่ารองเท้าไม่เงา ชอบกลุ่มนี้จริง นี่ครับบรรยากาศนะครับ เล่นเล่นมือถืออยู่ ชิวๆครับวันนี้ชิวๆวันพุธนะวันพุธ มุมนี้เป็นยังไงบ้างมุมนี้ อีกหน่อยอีกหน่อยครับอีกหน่อยอีกหน่อย อืมเห็นแล้วเห็นแล้วขัดรองเท้านะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะ เนี่ยครับเจอจังโก้กัน จังโก้ว่าไงบ้างอันนี้เป้าสะอาดไหมวันนี้เป้าสะอาดไหม ไม่สะอาด
เบอร์หนึ่งตองอูครับ
โอ้ย เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ต้องต้องมาลุ้นกันครับว่าจะได้กี่คะแนน
<laughs> มีโดนอ่ะ ก็วันนี้ เพิ่งจบภารกิจมานะครับเลิกกว่าจะได้เลิกเลิกตอนเย็นนะครับก็เลยได้เล่น ได้ใช้โทรศัพท์นะครับติดต่อ ติดต่อทางบ้านหน่อยนะครับติดต่อทางบ้านหน่อยว่าอย่าง สบายดีใกล้จบแล้วครับใกล้จบแล้วหลักสูตรใกล้จบแล้ว เหลือเดินทางไกลนะครับเหลือเดินทางไกลสำหรับวันนี้นะครับ นี่ครับ หาคนขัดรองเท้าอยู่เนี่ยโทษโทษโทษ ขัดยังขัดยังขัดยังรองเท้า อุ้ยมันต้องเงาอ่ะบนรองเท้าก่อน เพิ่งมาเพิ่งมา ไม่นะครับ มอตบนะ เนี่ยปักปักนี่แบบว่าน่าจะเป็นแบบสุดยอดเลยนะครับ สุดยอดจริง ไก่ครบไก่ครบละอีกหนึ่งนาทีโอ้โห สุดยอดเลยตอนนี้ก็กำลังโทรหาแม่เลยนะครับเป็นหลักฐานนะครับ ใช้โทรศัพท์ได้ทุกวันใช่ไหม อ๋อไม่ได้ใช้ทุกวันนะครับไม่ได้ใช้ทุกวันนะครับก็ วันพุธนะครับวันนี้วันพุธนะครับ ไม่ได้ใช้ทุกวันครับใช้ก็ ประมาณ ห้านาทีสิบนาทีนะครับก็จะขึ้นลงนอนแล้วนะครับวันนี้นะครับ โอเคครับ อ่า โอเคครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรทิ้งท้ายไหมเคนฝากหน่อยหลังคลิปหน่อย
เอ่อ วันนี้ก็อย่านอนดึกนะครับ
อ๋ออย่านอนดึกนะครับโอเคโอเค